เปรียบประดุจเพชรน้ำงามของมูลนิธิ ตลอดระยะเวลา หกสิบห้า ปีที่ผ่านมาในการพัฒนาคนตาบอดไทย มูลนิธิได้ทำทุกอย่าง ปูพื้นฐานทางด้านความรู้ จริยธรรมและคุณธรรมให้แก่เด็กตาบอด ทำให้เด็กตาบอดกลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีอนาคตเช่นเดียวกับทั่วๆไป ช่วยเหลือตนเอง ช่วยเหลือสังคม และช่วยเหลือประเทศชาติ เหมือนกับพลเมืองดีของประเทศ เปรียบประดุจมูลนิธิได้เจียระไนเพชรที่มีตำหนิออกมาเป็นเพชรน้ำงามสดใส เหมาะสมที่จะประดับบนเรือนแหวนอย่างมีศักดิ์ศรี ใครจะนึกว่าต้นไม้เล็กๆที่ปลูกเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้วมา จะเจริญเติบโตแผ่กิ่งก้านสาขาออกไปอย่างสง่างาม เป็นที่ร่มเย็นแก่ผู้พักพิงอาศัย สามารถสู้แดดสู้ฝน และสู้พายุอย่างไม่สะทกสะท้าน เช่นเดียวกับไม้ใหญ่ต้นไม้อื่นๆ ดังคำพูดของมิสเจเนวิฟเคอร์ฟิลด์ผู้ให้กำเนิดการศึกษาแก่คนตาบอดในประเทศไทยที่เขียนไว้ในหนังสือ The Kingdom Within หรือภาษาไทยว่าอาณาจักรภายใน ความว่าคนตาบอดในสายตาเป็นเพียงแต่การมองไม่เห็นแค่นั้นเอง ไม่ได้หมายความว่าเราท่านจะไม่สามารถดำรงชีวิตปกติได้ตลอดไป แน่นอนเราต้องตื่นตัว ตเตรียมตัวเองให้พร้อม พร้อมที่จะสู้และมีความเชื่อและมั่นใจอย่างสูงทุกย่างก้าวของชีวิต และนั่นแหละ ความสำเร็จไม่ได้อยู่ไกลเลย อยู่แค่เอื้อมนี่เอง ความภาคภูมิใจที่มีความหมายและยิ่งใหญ่สำหรับทุกชีวิตที่ตกอยู่ในโลกมืดก็คือ การที่ทำให้พวกเขาสามารถยืนหยัดอยู่ด้วยขาของตนเองได้ โดยไม่ต้องเป็นภาระของผู้ใด สิ่งที่สังคมจะช่วยเหลือพวกเขาได้ดีที่สุดก็คือ การช่วยยกระดับความรู้ ความสามารถของพวกเขาให้เป็นที่ยอมรับนั่นเอง ดังนั้นเราจึงขอถ่ายทอดพลังความคิดและความสามารถของคนตาบอดที่มีความเพียรพยายามในการพัฒนาความรู้ความสามารถและฝึกฝนตนเองให้เกิดความชำนาญจนสามารถประกอบสัมมาอาชีพได้อย่างมั่นคงและดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขดังเช่นนายวิมลอ่องอัมพร ผมมีความเห็นว่าคนพิการเมื่อช่วยตนเองได้แล้วควรสามารถช่วยครอบครัวช่วยชุมชนสังคมประเทศชาติและรวมถึงช่วยมนุษยชาติตามลำดับ ผมก็ได้ตั้งปณิธานไว้ตั้งนานแล้วว่า เมื่อตนเองมีโชคดีมีโอกาสดีสามารถพัฒนาตนเองจนถึงขั้นที่ผมคิดว่ามีความสามารถที่จะช่วยคนอื่นที่มีโอกาสน้อยกว่าผมได้แล้ว คนพิการจะมีคุณค่าตามที่ตนเองและสังคมหวังไว้ก็ต่อเมื่อได้ทำประโยชน์ให้แก่ตนเอง คือนอกจากจะช่วยตนเองได้แล้ว ไม่เป็นภาระกับใคร ยังต้องสามารถช่วยสังคมหรืออย่างน้อยที่สุดก็ไม่ทำให้สังคมเดือดร้อน ก็น่าจะจัดได้ว่าเป็นพลเมืองดีเหมือนกับบุคคลทั่วไป สามารถอยู่กับผู้อื่นได้ โดยยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ชาตินี้ก็จัดได้ว่าไม่เสียชาติเกิด แม้จะเกิดมาด้อยโอกาสกว่าคนอื่นเขา แต่ด้วยความวิริยะอุตสาหะใฝ่ดี เราก็สามารถยืนหยัดอยู่ในสังคมเยี่ยงประชาชนพลเมืองที่มีประโยชน์ เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีค่าต่อประเทศชาติ คำนิยม อาจารย์วิมลอ่องอัมพรเป็นบุคคลตาบอดที่มีความรู้ความสามารถพิเศษในสมัยเด็กๆ ได้เรียนอยู่ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพและมีโอกาสไปเรียนร่วมที่โรงเรียนเซนคาเบียน และได้สอบชิงทุนโคลัมโบไปเรียนที่กรุงนิวเดลี ประเทศอินเดีย หลังจากนั้นได้ทุนไปเรียนต่อที่ Perkins School for the Blind ที่เมืองบอสตัน มลรัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา และได้กลับมาเป็นลูกจ้างประจำของกรมสามัญศึกษา ช่วยสอนที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพถึง สามสิบเจ็ด ปี ได้ลาออกไปทำงานกับองค์การระหว่างประเทศ International Rescue Committee หรือ ไอ อาร์ ซี ในตำแหน่งผู้อำนวยการและยังได้ไปช่วยสอนคนพิการทุกประเภท ในค่ายอพยพประมาณ แปดร้อย คน ภารกิจหน้าที่ของอาจารย์วิมลมีมากมาย แต่อาจารย์ก็กลับมาเป็นครูสอนที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง และได้ริเริ่มให้นักเรียนตาบอดออกเรียนร่วมในโรงเรียนปกติ และเมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วยังได้ประสานงานกับองค์กรภาคเอกชน จัดหางานให้กับเด็กตาบอด โดยเป็นผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอาชีพ ในปัจจุบันอาจารย์วิมลมีความสุขกับงานที่เขาทำ เขาไม่หยุดนิ่ง ไปสอนด้านภาษาไทย อังกฤษ ให้กับสถานทูตสหรัฐอเมริกา ผลงานที่น่าภาคภูมิใจของอาจารย์วิมลอีกประการหนึ่งก็คือ อาจารย์มีความรู้ความสามารถทางด้านดนตรี และการแต่งเพลง ใครจะรู้บ้างว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเพลงสุขสันต์วันเกิด ซึ่งขับร้องโดยคุณสุเทพวงศ์กำแหง พรวันวิวาซึ่งขับร้องโดยคุณบุษยารังสีและเพลงอื่นๆอีกหลายเพลง พร้อมทั้งเพลงที่ประพันธ์ให้กับโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ เช่น เพลงรำลึกถึงมิสเจเนวีฟเคอร์ฟิลด์ เพลงขอบพระคุณ เพลงหวัง เพลงเรารักโรงเรียนเป็นต้น อาจารย์วิมลอ่องอัมพรเป็นผู้ประพันธ์ทั้งสิ้น ดังนั้นด้วยความมานะภาคเพียรของอาจารย์วิมล ถึงแม้ว่าเขาจะตาบอดแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการดำรงชีวิต มีแต่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จจากความเอาใจใส่ด้านดนตรี ภาษาอังกฤษ บวกกับความตั้งใจแน่วแน่ ที่จะนำวิกฤตให้เป็นโอกาส เขามีความคิดว่าคนพิการต้องช่วยตัวเองก่อน ต้องส่งเสริมสมรรถภาพของตัวเองก่อน จึงจะช่วยตัวเองได้ ประกอบกับเขาได้รับการหล่อหลอมทางด้านคุณธรรมจริยธรรม จากโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ จึงส่งผลให้เขาเจริญก้าวหน้ามา จนถึงทุกวันนี้ นี่คือบุคคลพิการที่ประสบความสำเร็จที่น่านำมายกย่องและเผยแพร่ เขาคืออาจารย์วิมลอ่องอัมพร นางจิราพรเอี่ยมดิรก อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพคำนิยม ในทัศนะของผมวิมลเกิดมาเพื่อที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ในฐานะที่ผมเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งของวิมลจึงขอรับรองว่าเรื่องนี้เป็นความจริง วิมลได้เริ่มเป็นเสมือนพี่เลี้ยงของผมตั้งแต่แรกที่ผมเข้ามาในโรงเรียนสอนคนตาบอด จนเราจบชั้นมัธยมจากโรงเรียนเซนคาเบียนคอลเลจพร้อมกัน วิมลมาเรียนก่อนผมหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ขณะนั้นผมมีอายุได้เพียงสี่ขวบ ผมจึงถือว่าเป็นผู้โชคดีที่มีเพื่อนคอยดูแลทุกอย่าง ไม่ว่าจะเดินไปไหน หรือจะกินข้าวกินน้ำ จนกระทั่งถึงเวลาเข้านอน นอกจากนั้น วิมลยังได้ช่วยเหลือเพื่อนอีกหลายคนที่เข้ามาในโรงเรียนรุ่นเดียวกับผมด้วย ถ้าจะพูดถึงความช่วยเหลือที่วิมลมีให้กับผมแล้วนั้น มีมากมาย เพียงหนึ่งหน้ากระดาษคงไม่สามารถบรรยายได้พอ หลังจากนั้นเราต่างแยกย้ายกันไปเรียนต่อตามสายวิชาที่ตนถนัด วิมลได้เลือกอาชีพครู ถือเป็นโอกาสที่ทำให้เขาได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์โดยตรงทีเดียว นอกจากนี้จะเห็นได้ว่าลูกศิษย์ของเขาหลายคนที่ประสบความสำเร็จในการเรียนแล้ว วิมลยังได้ช่วยหางานให้ศิษย์หลายคน จนได้งานดีๆ ล้วนมีรายได้มากมาย คงจะพูดได้ว่าวิมลเป็นผู้ที่มีความเก่งรอบตัว ก็ไม่ผิด เพราะเขาเป็นนักเรียนที่เก่งคนหนึ่ง เป็นครูที่รักของศิษย์หลายคน หางานให้คนตาบอดได้ทำก็หลายคน มีความเชี่ยวชาญทางภาษาอังกฤษเป็นเลิศ วิมลยังเป็นผู้แปลจากภาษาอังกฤษเป็นไทย หรือจากภาษาไทยเป็นอังกฤษ ในการสัมมนาต่างๆ ที่หลายหน่วยงานได้ขอความช่วยเหลือมา นอกจากนั้นวิมลยังมีความสามารถในการเล่นดนตรีได้หลายชิ้น ทั้งยังมีความชำนาญในการประพันธ์เพลงอย่างยอดเยี่ยมคนหนึ่ง มีเพื่อนจากหลายสถาบันที่มาขอความช่วยเหลือให้วิมลประพันธ์เพลงให้ วิมลก็ประพันธ์เพลงให้ทุกสถาบันที่ได้ร้องขอมา สุดท้ายนี้ผมคงพูดไม่ผิดว่าวิมลเกิดมาเพื่อให้สิ่งดีๆกับเพื่อน เพราะเขาจะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มความสามารถทุกครั้ง เมื่อเพื่อนๆร้องขอและแน่นอนที่สุดว่ากลุ่มเพื่อนที่ขอความช่วยเหลือย่อมจะมีผมอยู่ด้วย นายยุทธนาศรีมูลชัย คนพิการดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตร คำนิยม อาจารย์วิมลให้ช่วยเขียนคำนิยม เกิดมาก็เคยเขียนนะ แต่ไม่ใช่คำนิยม ขัดคำขอของอาจารย์ไม่ได้ ก็ลองดู เพราะอ่านหนังสือมาก็มาก เจอคำนำคำนิยมมาก็เยอะ ไม่ลองไม่รู้ จึงลองเขียนและอ่านให้อาจารย์ นับเป็นครั้งแรกก็ว่าได้นะคะ จากที่อ่านมาตั้งแต่ต้นสำหรับอัตตชีวประวัติของอาจารย์ ทำให้คิดในใจแต่พูดออกมาดังๆว่า คนตาบอดอะไรวะ ทำไมเก่งจัง ชีวิตดูจะโลดโผน และมีประสบการณ์ชีวิตมาก จนอยากเข้าเป็นส่วนหนึ่งในแต่ละเหตุการณ์ ไม่ทุกเหตุการณ์นะคะ เอาเป็นเฉพาะการเดินทางไปต่างประเทศ เพราะชอบค่ะ ชอบไปต่างประเทศ จากนี้คงไม่มีใดจะกล่าว เพราะน่าจะไปฟังบันทึกเรื่องราวชีวิตของอาจารย์กันเลย จะสนุกกว่า แต่คนอ่านคือคนที่เขียนคำนิยมนี่แหละค่ะ ไม่ทราบว่าจะสนุกหรือเปล่า ก็ต้องขอบคุณอาจารย์วิมล อ่องอัมพรที่ให้เกียรติมอบเรื่องลับๆมาให้อ่าน ผิดตกบกพร่องยังไงแก้ไขกันได้นะคะ พี่แอดดี้วรนุชปานใจค่ะ ตัวตนของวิมลอ่องอัมพร ตอนที่หนึ่ง ต้นตอการปฏิสนธิ ได้อ่านหรือฟังนวนิยายน้ำเน่ามามากแล้ว ก็เลยอยากเล่าเรื่องจริงหรืออิงนิยายให้ฟังสักเรื่องหนึ่ง เป็นผู้ลี้ภัยหรือผู้เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เรื่องมีอยู่ว่ามีพลทหารในกองทัพกรมทหารม้าของสหราชอาณาจักรอังกฤษเกรทบริเตนใหญ่ แต่พลทหารผู้นั้นเป็นชาวพม่าจากเมืองทวาย สัญชาติและเชื้อชาติพม่าอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งต่อกับมหาสงครามบูรพา คือสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศพม่าตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ เขาชื่อว่านายยม นามสกุลอ่อง ได้ประกอบวีรกรรมหรืออาชญากรรมก็ไม่ทราบได้ คือเขาสารภาพในภายหลังว่าดังนี้ เขาหนีทหารโดยขี่ม้าลัดเลาะเข้ามาทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของประเทศสยามในตอนนั้น ขี่ม้าสลับกับจูงมาเรื่อย ผ่านจังหวัดเพชรบุรี ราชบุรี นครปฐม จนมาถึงอำเภอนครชัยศรี ม้าคู่ชีพของเขาก็ถึงกาลกิริยา คือล้มตายลงต่อหน้าต่อตา คนขี่ก็ตกลงมาสลบคาที่ ตอนนี้ก็ถึงนิยายน้ำเน่าแล้ว ขอเชิญติดตาม นางเอก ลูกสาวชาวสวนส้มโอแถวนั้นนั่นเอง บังเอิญให้เดินเข้ามาประสบพบเห็นผู้เคราะห์ร้ายดังกล่าวเข้า ตกใจจึงเข้าไปในหมู่บ้าน เรียกให้ชาวบ้านมาช่วยกันนำคนป่วยไปรักษาพยาบาลกันที่บ้านของเธอ สาวคนนั้นทราบชื่อภายหลังว่านางสาวเหนี่ยง ซึ่งแปลว่า สีดำสนิท <laughs> ตอนพบรัก เมื่อยมฟื้นขึ้นมาแล้ว สอบถามกันเท่าไหร่ก็ไม่รู้เรื่อง เหตุเพราะพูดกันคนละภาษา ขอย่อเรื่องว่า เมื่อได้อยู่กันนานเข้า คำพูดที่ว่า รักย่อมเข้าใจในรัก หรือภาษาไม่มีพรมแดน อะไรเทือกนั้น คนไข้และนางพยาบาลก็ตกหลุมรักซึ่งกันและกัน ในที่สุด พระเอกนางเอก ก็ตกร่องปล่องชิ้นสมรสสมรัก อยู่ด้วยกันตั้งแต่นั้นมา ทั้งสองสามีภรรยา ช่วยกันทำไร่ทำสวนกันจนพอมีพอกิน ผู้เขียนไม่ทราบจริงๆว่าเหตุใดเขาทั้งสองย้ายเข้ามายังกรุงเทพมหานคร โดยมาตั้งรกรากอยู่ที่ตรอกบ้านทวาย แต่ต่อมาทราบว่าเขาทั้งสองมีบุตรด้วยกันสามคน คนโตเป็นผู้หญิงชื่อแช่ม ชื่อเล่นว่าแตงหนู คนที่สองเป็นผู้ชายชื่อแย้ม ชื่อเล่นว่าวา คนที่สามเป็นผู้หญิงชื่อยิ้ม ไม่มีชื่อเล่น ครอบครัวนี้มีนามสกุลว่าอ่องอัมพร ผู้เขียนทราบว่าอ่องมาจากไหน แต่ไม่ทราบจริงๆว่าอัมพรมาจากไหน ได้เล่าถึงฝ่ายปิตุคามพอสังเขปแล้ว สรุปว่าบิดาผู้เขียนก็คือนายแย้ม หรือมีชื่อเล่นว่าลุงวานั่นแหละครับ ต่อไปจะได้กล่าวถึงฝ่ายมาตุคามบ้าง ตาของผมชื่อล้อม นามสกุลชะอัมพร ยายชื่อบัว แม่ของผมชื่อทองใบ มีน้าชายชื่อน้อย น้าสาวชื่อบาง ต้นตระกูลชะอัมพรของแม่ วงเล็บเปิด ซึ่งเป็นเรื่องบังเอิญอย่างแปลกมากที่มาเกือบคล้องจองกับนามสกุลของฝ่ายพ่อ อาจจะเป็นเนื้อคู่กันหรือไม่ก็น่าจะใช่ วงเล็บปิด มีรกรากมาจากจังหวัดเพชรบุรี ตำบลบางกระบูน อำเภอบ้านแหลม แม่มีลูกชายสี่คน คนโตชื่อสุรินทร์ คนที่สองชื่อสมพงษ์ คนที่สามชื่อสมพร คนนี้มีชื่อเล่นว่าเปียก คนที่สี่ชื่อวิมล มีชื่อเล่นว่าเล็ก แม่ของผมเล่าเรื่องของท่าน และของพวกผมรวมถึงพี่ๆน้องๆ ผมได้อัดเสียงของแม่ไว้ก่อนที่แม่จะถึงแก่กรรม ผมจะได้ถอดมาเล่าสู่กันฟังนะครับ บางช่วงบางตอนผมได้บันทึกเป็นม้วนเทปเอาไว้แล้ว เพื่อเก็บเป็นประวัติศาสตร์ และเป็นของที่ระลึกจากแม่ ผมจะเก็บเอาไว้ตลอดชีวิตของผม แม่ไม่เคยเล่าเกี่ยวกับชีวิตตอนที่อยู่กินกับพ่อให้พวกเราฟังมากนัก ถ้าจะพูดถึงบ้าง ก็เป็นการระบายแน่นอน เป็นด้านลบของพ่อ ผมจะค่อยๆนินทาพ่อให้ฟังตามที่จำได้ เลือกข้างเดียวกับแม่ครับ